ผมไม่อยากจะเข้าเรื่องของรัฐบาลโดยตรงแต่ว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยเรื่องที่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวประชาชนก่อนนะครับก็คือเรื่องฝุ่นพิษ PM 2.5 นะครับคือเรื่องฝุ่นพิษ PM 2.5 เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่คนภาคเหนือเขาเดือดร้อนเยอะแล้วเป็นเรื่องซึ่ง ก้าวไกลนะครับเขาเป็นฝ่ายค้านเขาทำอะไรไม่ได้เยอะนะครับในช่วงหนึ่งเขาก็พยายามจะไปช่วยกันดับไฟป่านะครับแต่ว่าความที่เขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็ทำได้แค่อย่างนี้คือไปช่วยดับไฟป่าต่างๆนานาแต่เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาทำอะไรเยอะไม่ได้นะครับส่วนคนที่ทำอะไรเยอะได้เนี่ยคือรัฐบาลและวิธีดูว่ารัฐบาลทำงานเพื่อประชาชนหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราไม่ได้ดูแค่ว่ารัฐบาลปากหวานว่าทำเพื่อประชาชนแต่เราต้องดูการกระทำจริงๆว่าเวลาประชาชนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับตอนนี้มันมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะในหมู่อาจารย์มช.นะครับว่า เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตนะครับที่เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นภาพจากงานศพนะครับของอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ที่คณะรัฐศาสตร์นะครับรัฐประศาสนศาสตร์ที่หลุดไปหรือเปล่า นะครับถ้าใครยังอยู่นะครับช่วยพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามานิดนึงนะครับเพราะว่าฝั่งผมเมื่อกี้เหมือนสัญญาณขัดข้องหลุดไปนิดนึงนะครับ คุณเพตตี้บอกว่าธนาธรใช้เงินตัวเองซื้อบ้านปรีดีแต่ช่อง TN ประชมว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยด้อยค่าธนาธรใช้เงินตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องฟุ่มเฟือยด้อยค่านะครับแล้วบ้านอาจารย์ปรีดีที่ธนาธรซื้อเนี่ยนะครับ ผมได้ภาพ Exclusive มาจากธนาธรแล้วด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจะซื้อไว้ใช้ทำอะไรนะครับโอเคภาพไม่ได้หลุดสัญญาณไม่ได้หลุดนะครับก็ยังชั่วนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่วันนี้ก็คือมันมีเรื่องของอาจารย์เชียงใหม่ที่ หลายคนนะครับเสียชีวิต เพราะมะเร็งปอดในรอบ2ปีนะครับเป็นข้อมูลจากโพสต์ของอาจารย์พิชอาภาพิเสนีนะครับซึ่งอยู่ที่รัฐศาสตร์มช.ก็โพสต์ว่าปี 65 นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ภานุวรรณจันทวรันวรรณกูลภาคชีวะคณะวิทยาศาสตร์เชียงใหม่เสียชีวิตนะครับด้วยเรื่องมะเร็งปอดนะครับกันยา 66 รองศาสตราจารย์ดร.มงคลลายนครภาคเคมีวิทยาศาสตร์เชียงใหม่อดีตคณบดีด้วยเสียชีวิต นะครับเป็นคนที่ทำวิจัยเรื่องฝุ่นพิษตั้งแต่ปี 50 ซึ่งยังไม่มีคำว่า PM 2.5 ด้วยนะครับปี 66 เดือนธันวาคมนายแพทย์กฤษไทยธนกฤษสมบัติอาจารย์ศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิกนะครับคณะแพทยศาสตร์มช.เสียชีวิตแล้วก็เมษายน 67 นะครับศาสตราจารย์ดร.รวิวรรณโอรารัตนมณีคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เสียชีวิตนะครับสิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือมันมีการตั้งคำถามเรื่อยๆว่าการเสียชีวิตที่เชียงใหม่นะครับหรือการระบาดของมะเร็งปอดนะครับที่เชียงใหม่นะครับในกรณีของอาจารย์ซึ่งคงเป็นตัวอย่างของปัญหาชาวบ้านที่เชียงใหม่ด้วยเนี่ยมันเกิดจากเรื่อง PM 2.5 หรือเปล่าปรากฏว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจนะครับนั่นก็คือมีการอธิบายนะครับโดย หมอชื่อดังนะครับก็คือ หมอหม่องนะครับนายแพทย์รังสฤษดิ์ กาญจนวณิชนะครับแล้วก็คุณจิตรกรโอฬารรัตมณีซึ่งเป็นสามีของอาจารย์รวิวรรณที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับทั้งสองท่านให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนี้นะครับและเป็นเรื่องซึ่งเราจะตั้งคำถามกับการทำงานของรัฐบาลได้เหมือนกันนี่คือภาพจาก การเสียชีวิตนะครับงานศพของศาสตราจารย์ดร.รวิวรรณโอฬารรัตมณีคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เดี๋ยวผมจะเอา QR code ผมบังลงไปก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะทำให้เห็นข้อความทั้งหมดไม่ชัดนะครับ เป็นพิธีสวดอภิธรรมวันที่ 4-5 นะครับที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงเชียงใหม่นะครับกับกรณีศาสตราจารย์ดร.รวิวรรณโอฬารรัตมณีที่ท่านเสียชีวิตไปนะครับถ้าไปฟังคำสัมภาษณ์ของสามีของอาจารย์ที่เสียชีวิตไปรวมทั้งหมอหม่องนะครับหมอหม่องก็เป็นพี่สาวของพี่อ้อยนะครับพี่อ้อยก็ ผมลืมชื่อจริงพี่อ้อยนะครับพี่อ้อยเป็นคนไทยที่ไปเรียนปริญญาเอกด้านสิ่งแวดล้อมเป็นคนแรกๆของประเทศไทยนะครับลืมชื่อพี่อ้อยแล้วนะครับส่วนหมอหม่องนะครับนายแพทย์รังสฤษดิ์ก็เป็นพี่สาวของพี่อ้อยและเป็นหมอที่สนใจเรื่องธรรมชาติแล้วก็เรื่องของ สภาพแวดล้อมมากนะครับหมอหม่องเขาก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะครับว่าการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด4รายที่เกิดขึ้นนะครับ ของอาจารย์เชียงใหม่เนี่ยจากการตรวจสอบว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครสูบบุหรี่อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราถูกสอนมาว่ามะเร็งปอดจะพบในผู้สูบบุหรี่แต่หมอหม่องเขาตรวจสอบแล้วเขาบอกว่าทั้ง4คนที่เสียชีวิตไม่มีใครสูบบุหรี่นะแล้วมะเร็งปอดมันมาได้ยังไงเขาบอกว่าปกติเนี่ยการสูบไม่สูบบุหรี่แล้วเสียชีวิตด้วยมะเร็งปอดเนี่ยมันน้อยมากแต่ภาคเหนือที่เชียงใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับที่เจอคนป่วยมะเร็งปอดโดยไม่สูบบุหรี่และผลวิจัยจากต่างประเทศเขาพบตอนนี้นะครับว่าการมาอยู่ในพื้นที่ที่มี PM 2.5 ในระดับที่ไม่ปลอดภัยเป็นระยะเวลานานเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของยีนส์นะครับที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดสูงขึ้นอย่างมากเป็นระยะเวลา 2-3 ปีก็มีความเสี่ยงแล้วเพราะมันเป็นการสะสมของพิษกระทบสุขภาพรุนแรงทั้งมะเร็งปอดหัวใจโรคเลือดสมองตีบหลอดเลือดสมองตีบนะครับ ไม่ใช่แค่ช่วงที่หมอกควันปกคลุมแต่เป็นการสะสมของพิษในระยะยาวแล้วก็คุณจิตรกรโอฬารรัตมณีนะครับสามีของดร.รวิวรรณที่ท่านเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับจากมะเร็งปอดทั้งที่ท่านไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์คล้ายๆกันว่า สงสัยว่ามะเร็งตัวนี้เกิดจากอะไรนะครับก็เลยมีการนำเนื้อเยื่อไปตรวจพบว่าเป็นผลจาก PM 2.5 ทำให้เกิดยีนกลายพันธุ์ซึ่งยีนนี้มักเกิดกับผู้หญิงเอเชียนะครับแล้วก็อยากจะเห็นรัฐบาลแก้ไขปัญหานี้เร็วๆบางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะผมมาเล่าเรื่องนี้ยืดยาวทำไมคำตอบคือผมรู้สึกว่าเวลาเราจะพูดว่ารัฐบาลไหนทำงานเพื่อประชาชนหรือไม่เราดูจากเรื่องแบบนี้แหละครับ ฝ่ายค้านเขาไม่มีตังค์ทำงานแต่รัฐบาลเนี่ยมีตังค์ทำงานมีกลไกรัฐมีกฎหมายที่จะทำงานในการหยุดปัญหา PM 2.5 และปัญหาอื่นๆนะครับแต่ รัฐบาลทำอะไรอยู่นะครับคุณเศรษฐาไปเชียงใหม่ก็บอกว่าเชียงใหม่อากาศดีขี่จักรยานเล่นนะครับคุณทักษิณเป็น อดีตนายกเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ไม่เคย <coughs> พูดถึงเรื่อง PM 2.5 เลยนะครับความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณและรัฐบาลในช่วง 2-3 วันนี้ไม่มีการพูดถึงปัญหา PM 2.5 เลยด้วยซ้ำนะครับถึงแม้จะมีการเสียชีวิตของคนขนาดนี้แล้วก็ตามนะครับสิ่งเดียวที่เราเห็นคุณทักษิณพูดก็คือการประกาศว่า พร้อมจะผลักดันให้คุณแพทองธารเป็นนายก แล้วก็ประกาศว่าคุณแพทองธารมาเป็นนายกเพราะมี DNA ของคุณทักษิณและคุณหญิงพจมานนะครับเมื่อคุณทักษิณเป็นนายกได้คุณหญิงพจมานเป็นคนเก่งได้คุณแพทองธารซึ่งเป็นลูกของคุณทักษิณและคุณหญิงพจมานก็มี DNA ของคุณทักษิณและคุณหญิงพจมานซึ่งจะเป็นนายกด้วยเหมือนกันได้เช่นเดียวกับคุณเศรษฐาที่ประกาศว่าตัวเองจะนำเพื่อไทยกลับมาชนะอันดับหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับการพูดเรื่องของการผลักดันคุณแพทองธารเป็นนายกเพราะมี DNA คุณทักษิณและ คุณหญิงพจมานก็เป็นสิ่งที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับว่า DNA กับความสามารถของคนเป็นคนละเรื่องกัน DNA เป็นเรื่องของเซลล์เป็นเรื่องของ คุณสมบัติภายนอกนะครับแต่มันไม่ได้หมายถึงความสามารถและมันไม่ได้หมายถึงคุณธรรมหรือความดีของบุคคลนะครับเพราะฉะนั้น นักวิชาการหลายคนเช่นคุณหมอมานพก็มาโพสต์ว่าการเข้าใจว่า DNA เป็นเรื่องของการส่งต่อความสามารถเนี่ยผิดนะคุณหมอมานพก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำเรื่องยีนนะครับแล้วก็ออกมาเปิดประเด็นว่าแม้กระทั่ง DNA ของบีโธเฟนเองเนี่ยตรวจสอบแล้วเนี่ยคนที่มี DNA แบบบีโธเฟนก็ไม่ใช่คนเก่งดนตรีแบบบีโธเฟนกันเพราะฉะนั้นคุณหมอมานพหรืออาจารย์มานพเนี่ยคงจะไม่ได้ต้องการจะว่าคุณทักษิณอะไรแต่ประเด็นที่คุณทักษิณพูดว่านะครับ คุณแพทองธารนั้นมี DNA แบบคุณทักษิณนะครับมี DNA แบบคุณหญิงพจมานก็น่าจะเป็นนายกที่ดีได้เนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรว่าหนึ่งคุณทักษิณกลับไทยเนี่ยตอนแรกบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองวันนี้คงไม่ใช่แล้วนะครับ ว่าไม่ยุ่งนะครับการที่คุณทักษิณส่งคลิปมาในงานพรรคเพื่อไทย หลังจากนี้เราคงเห็นคุณทักษิณขึ้นเวทีเพื่อไทยแน่นะครับในอนาคตคงจบที่คุณทักษิณอาจจะขึ้นเวทีปราศัยเพื่อไทย ในบางจังหวัดด้วยซ้ำไปแน่ๆนะครับแต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือคุณทักษิณไม่ได้หยุดการเมืองจริงและตอนนี้คุณทักษิณเข้าสู่เฟสของการเอาตัวเองเป็นเครื่องการันตีแล้วว่าคุณแพทองธารเป็นนายกที่ดีได้เพราะว่ามี DNA คุณทักษิณนะครับ และ DNA คุณหญิงพจมานก็เป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรอย่างไรก็ดีนะครับสิ่งที่ผมจะพูดคือผมไม่เห็นการพูดถึงเรื่องปัญหาต่างๆเช่น PM 2.5 อะไรแบบนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากการที่ตอนนี้ ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลนะครับเขาโฟกัสไปที่การตอบโต้ฝ่ายค้านหรือการประกาศว่าจะผลักดันคุณแพทองธารเป็นนายกให้ได้นะครับหรือการที่คุณเศรษฐาต้องการจะชนะให้ได้จนลืมไปว่าการชนะ อันดับหนึ่งนะครับมันต้องมาจากการทำงานเพื่อแก้ปัญหาของประชาชนนะครับปัญหา PM 2.5 ในบ้านเกิดคุณทักษิณรุนแรงแต่ว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยแล้วก็สิ่งที่มันมากกว่านั้นนะครับก็คือความคิดความเชื่อว่าคุณทักษิณ กลับมามีตำแหน่งทางการเมืองหรือกลับมาเล่นการเมืองเนี่ยเป็นเพราะเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่ผู้มีอำนาจใช้นะครับในการให้โค่นก้าวไกลเนี่ยวันนี้มันเริ่มพูดกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้ขณะที่คุณทักษิณบอกว่าเพื่อไทยเป็นพรรคซึ่งต้องการสร้างให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงเพื่อไทยไม่ใช่พรรคอนุรักษ์นิยมเพื่อไทยเป็นพรรคแห่งการปฏิรูปประเทศให้ดีขึ้นให้ทันสมัยขึ้น นะครับคุณแพทองธารบอกว่าตัวเองพร้อมเป็นนายกคุณเศรษฐาบอกว่าผมพร้อมจะชนะเลือกตั้งคราวนี้ให้ได้เนี่ย นะครับในฝั่งที่เป็นคนเลือกคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับคือคุณวันชัยหรือสวนะครับเขากลับพูดกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆว่าคุณทักษิณได้เป็นคนที่กลับมาในประเทศไทยเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพราะคุณทักษิณนะครับเป็นสิ่งที่ จำเป็นจะต้องใช้เพื่อกำจัดพรรคก้าวไกลนะครับวันชัยสอนสิริสวซึ่งเป็นคนเลือกคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยบอกว่า คุณทักษิณเป็นคนเดียวที่มีบารมีทางการเมืองที่พอจะกำจัดพรรคก้าวไกลได้นะครับการปรับครม.ใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นการประนีประนอมจะไม่มีอีกต่อไปจากนี้จะเป็นการกระชับอำนาจทางการเมืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมจะทำแบบ7 เดือนที่ผ่านมาเป็นไปได้นะครับตัวจริงเสียงจริงเปิดหน้าแล้วจะเหนียมอายไปทำไมจะมัวยึกยักอีหลักอีเหลือเดี๋ยวก้าวไกลก็เอาไปกินหลอกทนายวันชัยก็บอกนะครับว่ากระดานการเมืองมีแต่เพื่อไทยก้าวไกลและการรัฐประหารถ้าตัดรัฐประหารออกไปก็เหลือแค่2พรรคนะครับผู้นำแต่ละพรรคจึงมีความสำคัญเสน่ห์และบารมีทางการเมืองเป็นเรื่องใหญ่เศรษฐาอุ๊งอิ๊งไปไม่ถึงจะมีแต่ก็คุณทักษิณนะครับดวงเมืองกำหนดเอาไว้พลังทั้งมืดและสว่างนะครับ ชะตากำหนดนะครับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เปลี่ยนไปเร็วคนที่จะมานั้นมีอำนาจตอนนี้อยู่ในที่มืดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการใช้คุณทักษิณนะครับเป็นนกลไกนะครับในการกระชับอำนาจนะครับในการ ดับก้าวไกลและรัฐประหารนั้นวันนี้มันไม่ใช่ความลับวันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนก็พูดกันอย่างเปิดเผยนั้นในการที่ทุกคนพูดกันอย่างเปิดเผยเนี่ยสิ่งที่คุณทักษิณสร้างว่าตัวเองจะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนั่นคือสิ่งที่คุณทักษิณคิด จริงๆหรือเป็นสิ่งที่คุณทักษิณสื่อสารเพื่อสร้างแบรนด์ทางการเมือง ผมไม่ทราบนะครับแต่ความเป็นจริงคือสวซึ่งเป็นคนเลือกคุณเศรษฐาและผลักดันให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเขาพูดกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นและมากขึ้นว่า คุณทักษิณคือกลไก นะครับซึ่งก็หมายถึงพรรคเพื่อไทยด้วยเนี่ยคือกลไกในการจะช่วยกันกำจัดก้าวไกลนะครับคำถามคือคุณทักษิณเป็นกลไกของใคร นะครับคำถามคือใครบ้างที่ต้องการใช้คุณทักษิณให้กำจัดก้าวไกลเรื่องนี้ทนายวันชัยยังไม่ได้บอกแต่ผมคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับคุณทักษิณประกาศจะผลักดันให้คุณแพทองธารเป็นนายกเพราะมี DNA ของคุณทักษิณและ DNA คุณหญิงพจมานเมื่อมี DNA ที่ดีของพ่อเมื่อมี DNA ที่ดีของแม่คุณแพทองธารพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเพื่อไทยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเรื่องเล่าในเวอร์ชันคุณทักษิณเป็นแบบนี้แต่เรื่องเล่าในเวอร์ชันสววันชัย ไม่ได้พูดเรื่องความสามารถนะครับพูดถึงเรื่องความจำเป็นในการเอาคุณทักษิณเพื่อมากำราบก้าวไกล เพราะมันมีสองมุมฝั่งคุณทักษิณฝั่งคุณเพื่อไทยคือตัวเองสามารถชนะก้าวไกลจะเปลี่ยนประเทศต่างๆนานาเปลี่ยนแล้วดีขึ้นหรือเปล่าอันนั้นยังไม่รู้เพื่อไทยบอกว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นส่วนคนอื่นจะเชื่อเพื่อไทยหรือเปล่าอันนั้นแล้วแต่คนต่างคนต่างคิดแต่อีกมุมหนึ่งคือที่เพื่อไทยกลับมาตั้งรัฐบาลได้และคุณทักษิณมีบทบาทได้เนี่ยเพราะเขาเป็นจิ๊กซอว์ในการกำจัดก้าวไกล มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าถ้ามีคนคิดแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆภาพคุณทักษิณจะถูกผลักนะครับให้เป็นฝ่ายตรงข้ามกับของ14ล้านเสียง ในการกำจัดก้าวไกล นะครับและในอนาคตภาพคุณทักษิณถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่อาจจะถูกผลักถึงขั้น เป็นสไตล์คล้ายๆพลเอกประยุทธ์ที่มีบทบาทในการกำจัดฝ่ายซึ่งต้องการประชาธิปไตย แบบที่ประชาชนเป็นคนเลือกใครจะได้ตั้งรัฐบาลจริงๆนะครับคุณทักษิณแตกต่างกับพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบเดียวกันแต่บทบาทในห้วงเวลาทางประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะคล้ายๆกันในยุคหนึ่งใช้คุณประยุทธ์เพื่อกำจัดอำนาจของเพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์และทักษิณแต่พอเวลาเคลื่อนมาถึงจุดนี้นะครับ ใช้คุณทักษิณเพื่อกำจัดสังคมดึงสังคมไม่ให้เปลี่ยนไปแบบที่คนส่วนใหญ่ต้องการนั่นก็คือสังคมซึ่งคนเท่ากันมีสวัสดิการสังคมที่ดีขึ้นต่างๆนานา นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่มัน มีการประเมินกันนะครับว่า บทบาทคุณทักษิณจะเป็นอย่างไรต่อไป ในอนาคตแล้วก็ดูเหมือนว่าสำหรับพรรคการเมืองเก่าๆนะครับเขาก็เดินหน้าสู่การทำการเมืองแบบนี้จริงๆนะครับอย่างวันนี้หากท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับทิศทางความเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งหมดเนี่ย เป็นการเมืองแบบที่เหมือนกับไม่มีประชาชนอยู่ในสมการเลยนะครับเป็นการเมืองแบบที่มีแต่พรรคการเมืองเก่าๆนะครับ อยู่กันดีลกันกินข้าวกันคบหาสมาคมกันแต่ว่าประชาชนอยู่ในสมการไม่รู้นะครับประชาชนหรือประชาธิปไตยจะเติบโตขึ้นได้อย่างไรไม่รู้นะครับอย่างเช่นวันนี้มันมีการ กิจกรรมนะครับพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยเขาเกิดในวันเดียวกันนะครับ วันนี้ผมก็ดูข่าววันเกิดพรรคประชาธิปัตย์เพราะผมจะดูว่าพี่ผมไปไหมนะครับปรากฏว่าพี่ผมก็ยังไปงานวันเกิดพรรคอยู่ผมก็สงสัยนะครับว่าแกยังจะไปอยู่หรือเปล่านะครับ อีกเรื่องที่ผมสงสัยคือตอนนี้พี่ผมยังมีห้องทำงานที่พรรคประชาธิปัตย์อยู่หรือเปล่าเพราะว่าเป็นรองหัวหน้าพรรครอบที่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่า รอบนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะครับผมเจอดร.เอวันก่อนเนี่ยนะครับ แกก็มาบอกผมว่าอาจารย์ห้องทำงานพี่ชายอาจารย์เนี่ยนะครับผมไม่ได้ไปยุ่ง นะครับอันนี้ดร.เอสุชัชวีแกก็บอกผมว่าเอ๊ะแกจะไม่ไปยุ่งแล้วแกจะทำงานที่ไหนวะผมก็เลยถามอ้าวแล้วอาจารย์ไม่ไปใช้ห้องทำงานเก่าของพี่ผมแล้วอาจารย์เป็นรองหัวหน้าพรรคอาจารย์ไปทำงานตรงไหนแกก็บอกว่าผมจะไปทำงานในอีกตึกนึงมันเป็นตึกเก่าแต่ว่าขอให้เกียรติพี่ชายอาจารย์ไปไว้นะครับเพราะถือว่าเป็นคนที่ทุ่มเททำงานให้พรรคมานาน ผมเนี่ยก็เป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะครับก็เลยอยากรู้ว่าตกลงพี่ผมจะไปพรรคไหมวันเกิดแล้วก็ตกลงห้องทำงานพี่ผมเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่าสงสัยนะครับแต่ไปถามก็ไม่ได้นะครับอยากรู้อยากเห็นเฉยๆอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับเพราะวันนี้มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจคือมีวันเกิดของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็วันเกิดของพรรคประชาธิปัตย์ ในวันเดียวกัน นะครับ คุณทาดีบอกว่างงกับสปีชของอุ๊งอิ๊งโตมากับการถูกคนเกลียดไม่แน่ใจอันนี้พูดเรื่องอะไรกันนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ที่มันน่าสนใจนะครับเป็นวันเกิดของภูมิใจไทยวันเกิดของประชาธิปัตย์นะครับผมให้ท่านผู้ชมดูคือว่าพอ วันเกิดของภูมิใจไทยเนี่ย เราเห็นเพื่อไทยไป นะครับเราเห็นคุณเดียขัตติยาจากพรรคเพื่อไทยไปนะครับเราเห็นใครอีกเดี๋ยวเอาโลโก้ SiroteTalk กับ QR Code ลงนะครับตอนนี้ย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าท่านที่ต้องการจะสนับสนุนผมนะครับก็ QR Code นะครับ แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับรวมทั้ง สแกนนะครับ QR Code นะครับที่ด้านล่างซึ่งตอนนี้ผมเอาลงไปก่อนนะครับหรือธนาคารกสิกรไทยมีเลขบัญชีอยู่ที่ตัววิ่งแล้วนะครับ 00729777068 หรือจะสนับสนุนทาง YouTube SiroteTalk ก็ได้นะครับเข้ามาที่ช่องแชทแล้วสนับสนุนได้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ในทุกช่องทางนะครับก็สนับสนุนกันได้นะครับ ถ้าดูเนี่ยนะครับคนของเพื่อไทยที่ไปในงานวันเกิดพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีคุณบรูคนะครับไปนะครับ เดียคติยาไปนะครับอิ่มธีรรัตน์ไปน้ำจิราพรไปนะครับทั้งคุณเดียทั้งน้ำจิราพรทั้งอิ่มนะครับหรือว่าคุณบรูคนี่ก็เป็นทีมโฆษกพรรคนะครับแล้วก็เป็นทีมรองโฆษกพรรค แล้วก็เป็น หลายคนก็เป็นคนที่รับรู้กันดีว่าสนิทสนมกับ คนสำคัญของพรรคซึ่งไม่ได้มีตำแหน่งในพรรค คนไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาเห็นคุณเดียไปเวลาเห็นคุณอิ่มไปหรือเวลาเห็นคุณบรูคไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเป็นโฆษกพรรคแล้วไปนะครับแต่มันคือสัญลักษณ์ของความ ใจถึงใจ ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ที่หลังจากนี้เนี่ยเขาก็คงจะจับมือกันแน่นมากขึ้น นะครับในการทำงานร่วมกันแล้ว แน่นอนเป็นการทำงานร่วมกันซึ่งจะไม่มีก้าวไกลในสมการการเมืองก้าวไกลไม่ได้ไปงานวันเกิดภูมิใจไทยไม่มีนะครับ เพื่อไทยไปนะครับ แล้ว เพื่อไทยไปงานวันเกิดภูมิใจไทยส่วนภูมิใจไทยก็ไปงานวันเกิดประชาธิปัตย์ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าแน่นอนว่าในแง่การเมืองอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความคุ้นเคยทางการเมืองก็เป็นไปได้นะครับแต่มันน่าสนใจว่าในความคุ้นเคยทางการเมืองที่ไปกันเนี่ยเห็นไหมฮะ ภูมิใจไทยนะครับ ไปงานวันเกิดประชาธิปัตย์ เพื่อไทยไปงานวันเกิดภูมิใจไทย ภูมิใจไทยกำลังมีบทบาทเป็นโซ่ข้อกลางของฝั่งซึ่งไม่เอาก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเราเห็นคุณอนุทินไปงานภูมิใจไทยคุณอนุทินไปงานประชาธิปัตย์โอบกอดกับคุณเฉลิมชัยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ขณะเดียวกันงานวันเกิดภูมิใจไทยเพื่อไทยมา อนุทินกำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขากำลังเป็น center ของกลุ่ม ที่ไม่ใช่ฝ่ายก้าวไกล ส่วนเพื่อไทยถ้าสังเกตให้ดีนะครับเขาไปงานวันเกิดภูมิใจไทยแต่เขาไม่ไปงานวันเกิดประชาธิปัตย์ ไม่มี นะครับเพื่อไทยเดียขัตติยานะครับหรือว่าคนอื่นๆนะครับอิ่มธีรรัตน์นะครับจิราพรบรูคดนุพรไม่ไปงานวันเกิดประชาธิปัตย์ แต่ไปงานวันเกิดภูมิใจไทยแปลว่าการเมืองในส่วนของพรรคการเมืองวันนี้มัน3ขั้วจริงขั้วที่1คือขั้วเพื่อไทย ขั้วที่2คือภูมิใจไทยและพรรคอื่นๆซึ่งมีประชาธิปัตย์อยู่ด้วยอย่าลืมนะครับภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลแต่ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน อย่าลืมนะครับ แต่ภูมิใจไทยไปงานวันเกิดประชาธิปัตย์พรรครัฐบาลไปงานวันเกิดฝ่ายค้านพรรคฝ่ายค้านก็ไปงานวันเกิดรัฐบาลคนของประชาธิปัตย์ก็ไปงานภูมิใจไทย เพราะตอนนี้การเมืองมี3ขั้วเฉพาะการเมืองในฝั่งพรรคการเมืองนะครับขั้วที่1คือขั้วก้าวไกล นะครับคือขั้วซึ่งประชาชนเลือกเป็นอันดับหนึ่ง ขั้วใน14ล้านเสียงและคราวหน้าน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆอีสานโพลก็ยังก้าวไกลก็นำนี่คือขั้วที่1นะครับขั้วที่2คือขั้วคุณทักษิณ นะครับขั้วซึ่งบอกว่ากลับบ้านมันไม่ยุ่งการเมืองแต่ตอนนี้คลิปขึ้นไปบนเวทีพรรคเพื่อไทยแล้วหลังจากนี้รอคุณทักษิณขึ้นเวทีเองนี่คือขั้วที่2ขั้วที่2เนี่ยตอนนี้ตั้งรัฐบาลโดยมีสวสนับสนุนมีพลังประชารัฐมีรวมไทยสร้างชาติมีภูมิใจไทยสนับสนุนเป็นขั้วซึ่งทนายวันชัยบอกตรงๆว่าเหมาะที่สุดในการกำจัดก้าวไกล นะครับเป็นขั้วที่เหมาะที่สุดในการกำจัดก้าวไกลนี่คือขั้วที่2แล้วขั้วที่3นะครับ ก็คือขั้วภูมิใจไทย และพรรคการเมืองอื่นๆซึ่งไม่ใช่เพื่อไทยและก้าวไกล นี่คือขั้วที่3ในขั้วที่3เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งภูมิใจไทยนะครับจะมีทั้งประชาธิปัตย์ นะครับจะมีทั้งพรรคการเมืองอื่นๆนะครับพรรคการเมืองในส่วนของพรรคการเมืองตอนนี้มี3ขั้วขั้วเพื่อไทย นะครับขั้วภูมิใจไทยและทุกพรรคซึ่งไม่ใช่เพื่อไทยและก้าวไกลแล้วก็ขั้วก้าวไกล นะครับตอนนี้เราเกิดการเมือง3ขั้วในฝั่งของพรรคการเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยเอง ถ้าคิดว่ากำจัดก้าวไกล แล้วจะเองจะได้ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับภูมิใจไทยสามารถจะขยายพันธมิตรจับมือกับประชาธิปัตย์ได้แน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนมองว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคซึ่งไม่มีโอกาสกลับมาเติบโตแต่อย่าลืมว่าสมมุติประชาธิปัตย์รอบหน้าได้สส25เท่าเดิมนะครับจำนวน25เท่าเดิมเนี่ยเป็นจำนวนที่หากจับมือกับภูมิใจไทยแล้วถ้าภูมิใจไทยโตขึ้นเนี่ยนะครับมันมากพอที่จะทำให้คุณอนุทินเนี่ยนะครับ เห็นภาพอนาคตทางการเมืองตัวเองได้ว่าสามารถต่อรองกับเพื่อไทยได้มากกว่าครั้งที่ผ่านมา จะเกิดอะไรหากภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์จับมือกันมากขึ้นแล้วต่อรองเรื่องนั้นเรื่องนี้กับเพื่อไทย นะครับนี่คือสิ่งที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยอาจกำลังจะเจอและจะเจอหนักขึ้นหากการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยได้สสต่ำกว่า140สมมติการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยสสเหลือแค่100อำนาจต่อรองเพื่อไทยจะสุดฮวบ จะไม่สามารถตั้งรัฐบาลแข็งแกร่งอะไรได้เลยตอนนี้เพื่อไทยมี140ตำแหน่งมหาดไทยยังต้องยกให้คุณอนุทินถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยได้สส101เลยนะครับไม่ต้องพูด นะครับจะถูกพรรคภูมิใจไทยขี่คอขี่หัวทุกวัน นะครับการเมืองวันนี้น่าสนใจนะครับเป็นการเมืองที่คุณอนุทินไปได้หมด ส่วนเพื่อไทยไปไม่ได้หมดไปกับก้าวไกลก็ไม่ได้ เพราะตบัดสัตว์เขาไว้เยอะจะไปจับประชาธิปัตย์ก็ลำบากเดี๋ยวกองเชียร์ทำใจยาก นะครับ เพราะการเมืองตอนนี้เนี่ย อันตรายนะเป็นการเมืองที่เหมือนก้าวไกลจะถูกบีบให้จนมุม แต่ก้าวไกลไม่จนมุมหรอกครับเพราะข้างหลังก้าวไกลเนี่ยเขามี14ล้านเสียง นะครับข้างหลังก้าวไกลมี14ล้านเสียง นะครับแล้วถึงคุณตัดสิทธิพิธาไป มันก็เหมือนคุณตัดสิทธิธนาธรนะครับพิธาธนาธรเขายังสามารถมาช่วยก้าวไกลได้ตลอดเวลา นะครับแต่เพื่อไทยเนี่ยข้างหลังเพื่อไทยมีใคร นะครับถ้าบอกว่าข้างหลังเพื่อไทยมีคนที่ต้องการใช้เพื่อไทยกำจัดก้าวไกลเนี่ยนะครับ เขาถ้ากำจัดก้าวไกลสำเร็จเขาไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อไทยต่อ นะครับเขาไม่จำเป็นต้องใช้คุณทักษิณต่อ นะครับ แล้ว เพื่อไทยจะทำยังไง จับมือกับก้าวไกลก็ไม่ได้จะไปจับกับประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ นะครับ ในแง่การเมืองเนี่ยเพื่อไทยนะครับซึ่ง เห็นคุณทักษิณกลับมาแล้วมั่นใจว่าจะกลับมาเฟื่องฟูเนี่ยในแง่การเดินมาทางการเมืองมีความยุ่งยากแล้วก็มีความสลับซับซ้อน มากกว่าที่คิด ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่การเมืองแบบสามก๊กแบบนี้นะครับ กลุ่มอำนาจเก่านะครับใช้คุณทักษิณหรือเปล่าใช้พรรคเพื่อไทยตามที่สววันชัยพูดหรือเปล่านั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ต่อให้ใช้นะครับจำเป็นต้องใช้ตลอดไปไหม หรือถ้าเมื่อไม่มีก้าวไกล คุณทักษิณและเพื่อไทยก็ไม่มีความจำเป็นไปใช้บริการภูมิใจไทยดีกว่าไหม นะครับยิ่งถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยได้สสต่ำกว่านี้ ความจำเป็นที่จะใช้คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยก็จะยิ่งน้อยลงไปกว่าเดิม นะครับนี่คือสมการทางการเมืองที่ อาจจะยังไม่เห็นภาพกันนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่มันน่าจับตามากๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับในช่องแชทก็คุยกันหลายคนเลยนะครับคุณ เอเดรียนนะครับคุณคุโรโกะคุณขวัญตาคุณวานีรุสโซนะครับทักกันเข้ามาแล้วในช่อง Super Chat นะครับก็ ขอบคุณคุณต้นคุณเจฟนะครับคุณก้าวให้ไกลกว่าเดิมด้วยที่สนับสนุนเข้ามาเป็นสมาชิกด้อมผักผลไม้นะครับ อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าชวนทุกคนที่ดูอยู่นะครับช่วยกันเป็นสมาชิก รายเดือน YouTube SiroteTalk นะครับซึ่งก็ จะเป็นช่องทางในการสนับสนุนที่ แข็งแรงนะครับการสมัครสมาชิกรายเดือนก็ ไม่ยากนะครับสมัครได้โดยเข้ามาที่หน้าแรกของ YouTube นะครับ ในหน้า Membership นะครับเข้าไปหน้าแรกเราก็จะเจอ คำว่า Membership นะครับหลังจากนั้นก็เลือกสนับสนุนด้วยการ เป็นสมาชิกได้นะครับเดี๋ยวผมหา รายละเอียดสมาชิกก่อนนะครับเอาหายอีกแล้ว เอ๊ะทำไมป้ายสมาชิกวันนี้หายเอ๊ะ ทำไมป้ายหายงงแป๊บหนึ่งนะครับทุกทีมันต้องมีป้ายสมัครสมาชิกอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอยู่ไหนแล้ววะ อ่ะเจอแล้ว ตกใจเลยนะครับสนับสนุน SiroteTalk แบบรายเดือนนะครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับก็เดือนหนึ่งนะครับมีตั้งแต่เดือนละ35บาทนะครับเดือนละ65บาทเดือนละ80บาทเดือนละ100บาทหรือว่าเดือนละ150บาท นะครับหรือว่าเดือนละ250บาทจะเลือกสมัครแบบไหนก็ได้ตามอัธยาศัยนะครับเพราะว่าทุกแบบก็จะเป็นช่องทางนะครับเหมือนกับทุกท่านเนี่ยมาทอดกฐินนะครับช่วยกันทำ YouTube กับผมนะครับช่อง SiroteTalk ให้เป็นช่องทางในการสื่อสารของประชาชนนะครับอันนี้ก็ชวนกันนะครับเข้ามาที่หน้าแรกแล้วก็ สนับสนุนรายเดือนนะครับถ้าแบบที่เรียกว่าด้อมหมูกรอบเดือนละ250บาทก็เท่ากับวันละ8บาท นะครับส่วนแบบที่เรียกว่าด้อมหมูปิ้ง35บาทก็เท่ากับวันละ1บาทกว่าๆนะครับเข้ามาที่หน้าแรกแล้วสนับสนุนได้เลยทันทีนะครับก็ชวนกันนะครับสมัครกันเข้ามานะครับไม่ยากนะครับเข้ามาที่หน้าแรกแล้วก็ สนับสนุนรายเดือนกันนะครับ